เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชลคนจริงน้ำใจ คงมั่นผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจ
ข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ เมืองพัทยาลุยกวาดล้างคนเร่ร่อนชายหาด สกัดปัญหาอาชญากรรม ฟื้นภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เมืองพัทยาหารือเตรียมจัดโครงการพัทยา Public Art Festival มุ่งสู่เมืองหลวง Creative City ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงจรปิดมัดสามโจรแสบขโมยเรือสปีดโบ๊ท สามสิบเจ็ด ฟุต มูลค่ากว่า สองล้านสองแสนบาท อ้างไม่ได้ขโมย จากนี้ไปเชิญพบกับรายละเอียดของข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ วันนี้นะคะรับหน้าที่โดยเราสองคน ดิฉันเกษรเมืองเกษมค่ะ
และดิฉันเพชรพิสุทธิ์อินมณีคุณนะคะสำหรับในวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวกันสักนิดนึงนะคะสำหรับนักวิ่งค่ะโลมา
ค่ะ
Run on the Beach นะคะในวันเสาร์นี้ค่ะก็เป็นกำหนดการรับบิบที่โรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชนะคะแล้วก็ในวันอาทิตย์ ตีห้าปล่อยตัวนะคะสำหรับนักวิ่งทั้งหลายอย่าลืมค่ะที่ชายหาดจอมเทียนหรือว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่าลงทะเบียนไม่ทันอยากจะไปร่วมกิจกรรมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้แต่แบบเหมือนไปสนับสนุนกิจกรรมนะคะเพราะว่าเรามีการตั้งกล่องรับบริจาคกันด้วยนะคะจะได้ช่วยเหลือเด็กๆในมูลนิธิกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ส่วนข่าวนี้นะคะข่าวแรกของเราค่ะสภาเมืองพัทยาค่ะมีการหารือเร่งรัดโครงการเปลี่ยนโคมไฟถนน เป็นจอเอ่อเป็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะคะซึ่งมีความคมชัดสูงค่ะเพิ่มเติมให้ครอบคลุมทั่วทั้งเมืองพัทยาเลยนะคะยกระดับดูแลความปลอดภัยจุดเสี่ยงในชุมชนค่ะ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาเมืองพัทยามีการประชุมสภาเมืองพัทยาสมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายมาโนชหนองใหญ่และนายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและสมาชิกสภาเมืองพัทยาเข้าร่วม ในที่ประชุมนายภาสกรอยู่สมบูรณ์สมาชิกสภาเมืองพัทยาเขตหนึ่งได้ตั้งกระทู้ถามถึงการดำเนินโครงการเปลี่ยนโคมไฟถนนสาธารณะจาก High Pressure Sodium เป็น แอล อี ดี โดยระบุว่าหลังจากที่เมืองพัทยาดำเนินการเปลี่ยนโคมไฟถนนเป็น แอล อี ดี ประชาชนในหลายชุมชนต่างชื่นชมเนื่องจากช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยยามค่ำคืนแต่ปัจจุบันยังมีหลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนทำให้ประชาชนมีความต้องการอย่างต่อเนื่องจึงขอให้ฝ่ายบริหารเร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้างโคมไฟ แอล อี ดี เพิ่มเติม ด้านนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาชี้แจงว่าเดิมถนนสาธารณะของเมืองพัทยาใช้โคมไฟ High Pressure Sodium ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ให้แสงสีส้มนวลที่ไม่สว่างเพียงพออีกทั้งหลายจุดใช้งานมานานจนเกิดการชำรุดเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวและช่วยลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าสาธารณะเมืองพัทยาจึงดำเนินโครงการเปลี่ยนเป็นโคมไฟ แอล อี ดี ปัจจุบันเมืองพัทยามีโคมไฟถนนประมาณ สองหมื่น หลอดแต่จากงบประมาณที่ได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถจัดซื้อได้เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลอดซึ่งได้ดำเนินการเปลี่ยนแล้วในหลายพื้นที่ได้แก่นาเกลือ สองพันห้าร้อย หลอด หนองใหญ่และ ห้าธันวา สองพันห้าร้อย หลอด นาจอมเทียน สามพัน หลอด และพัทยากลาง สามพัน หลอด อย่างไรก็ตามยังคงมีหลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนโคมไฟ แอล อี ดี รองนายกเมืองพัทยายืนยันว่าเมืองพัทยาจะเร่งจัดหางบประมาณเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อจัดซื้อโคมไฟ แอล อี ดี ให้ครอบคลุมทั่วทั้งเมืองพัทยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนในทุกพื้นที่ ในปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นว่าไปตามถนนหนทางตามชุมชนต่างๆในพื้นที่เมืองพัทยานะคะก็จะเห็นความสว่างไสวเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวอย่างชุมชนหนองเพชรเนี้ยโอ้โหสว่างมากๆตอนกลางคืนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยและที่สำคัญเลยเนี่ยมันประหยัดไฟด้วยนะคะสำหรับหลอด แอล อี ดี ค่ะ
ค่ะ ส่วนข่าวนี้ทางด้านเมืองพัทยานะคะลุยลงพื้นที่กวาดล้างคนเร่ร่อนที่บริเวณชายหาดนะคะทางนี้เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็สกัดปัญหาอาชญากรรมพร้อมทั้งเป็นการฟื้นฟื้นฟูภาพลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวด้วยค่ะ นางสาวทิติพันธ์เพชรตระกูลรองนายกเมืองพัทยานำทีมร่วมกับศูนย์คุ้มครองและสร้างเสริมคุณภาพชีวิตจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่เทศกิจและศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์หนึ่งสามสามเจ็ดลงพื้นที่ชายหาดพัทยาจัดระเบียบกวาดล้างกลุ่มคนเร่ร่อนทางนี้นะคะเพื่อป้องกันอาชญากรรมและรักษาภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวระดับโลก จากการตรวจสอบนะคะพบหญิงวัยสามสิบห้าปีพาลูกๆมานอนอยู่ที่บริเวณชายหาดพัทยากลางต่อเนื่องหกคืนแม้ว่าก่อนหน้านี้เคยถูกนำตัวส่งกลับครอบครัวแล้วแต่ก็ยังคงปฏิบัติเช่นเดิมค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ตักเตือนและประสานให้กลับไปที่พัก โดยมีรายงานว่าหญิงคนดังกล่าวนี้นะคะมีอาการป่วยจิตและไม่ส่งลูกๆศึกษาเล่าเรียนอีกทั้งยังมีปัญหากับทางครอบครัวจึงไม่อยู่อาศัยร่วมกันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังพบชายสองหญิงสองรวมสี่รายตรวจค้นพบยาเสพติดประเภทยาไอซ์ยาเคกัญชาและอุปกรณ์การเสพบางคนนะคะรับสารภาพว่าเสพจึงได้ควบคุมตัวส่งสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยที่ผ่านมานะคะเมืองพัทยาค่ะได้ทำการกวาดล้างคนเร่ร่อนหลายครั้งโดยบันทึกข้อมูลและทำประวัติไว้ทั้งนี้เพื่อใช้ติดตามหากกลับมาก่อปัญหาอีกหวังยกระดับความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและลดความเสี่ยงอาชญากรรมเช่นลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายหรือมิจฉาชีพที่บริเวณริมชายหาดค่ะ ก็จะมีลงพื้นที่กันแบบนี้อย่างตลอดต่อเนื่องนะคะคนเก่าๆเนี่ยเราผลักดันออกไปนะคะ
อืม
คนใหม่ๆมานะคะ ก็ต้องมีการแจ้งกันแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูแลค่ะ
ค่ะส่วนข่าวนี้นะคะเมืองพัทยาค่ะมีการมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลเหล่านี้ค่ะ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายประเมศงามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยานางปานรดาอัตโตหิรองปลัดเมืองพัทยาสมาชิกสภาเมืองพัทยาผู้นำชุมชนและผู้เข้ารับรางวัลเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง สำนักสวัสดิการสังคมส่วนพัฒนาชุมชนและส่งเสริมอาชีพฝ่ายพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการสรรหาผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผ่านการคัดเลือกเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาตามมติคณะกรรมการมีผู้ได้รับการยกย่องรวม ยี่สิบหก รายแบ่งเป็น สี่ ประเภทได้แก่ หนึ่ง ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นด้านสังคมประเภทบุคคล สิบห้า ราย สอง ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นด้านสังคมประเภทเด็กและเยาวชน เจ็ด ราย สาม ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นด้านปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม ราย และ สี่ กิจการร้านค้าที่เป็นแบบอย่างเพื่อชุมชน หนึ่ง ราย นายประเมศงามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยากล่าวว่าการมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ได้รับรางวัลตลอดจนเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณงามความดีให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมสร้างแบบอย่างที่ดีให้บุคคลในชุมชนอันเป็นการสืบสานค่านิยมการทำความดีให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปกันที่เทศบาลเมืองหนองปรือกันต่อนะคะ ล่าสุดได้มีการประชุมระดมสมองพิจารณาแผนพัฒนาท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางนี้นะคะหวังแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะ พร้อมอย่างพร้อมทั้งยังสนับสนุนค่ะการดำเนินงานของส่วนราชการต่างๆได้ตรงจุดค่ะ วันนี้ที่ชั้น ห้า เทศบาลเมืองหนองปรือ นายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือ เป็นประธานในการประชุมแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เปลี่ยนแปลงครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล สาม เขต หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนชุมชน เข้าร่วมการพิจารณาแผนในครั้งนี้ ตามที่เทศบาลเมืองหนองปรือได้จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อให้สอดคล้องหรือเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปีค่ะทั้งนี้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ใช้เป็นกรอบและแนวทางในการจัดทำงบประมาณสำหรับการพัฒนาเทศบาลเมืองหนองปรือตามวิสัยทัศน์หนองปรือก้าวหน้าพัฒนาคู่ อี อี ซี โดยได้พัฒนาบริหารจัดการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนตอบสนองความต้องการของประชาชนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนพร้อมทั้งส่งเสริมศาสนาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม สำหรับแผนพัฒนาท้องถิ่นที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้พบว่ามีสองโครงการด้วยกันที่เปลี่ยนแปลงนะคะประกอบด้วยโครงการที่หนึ่งโครงการเดิมโครงการปรับปรุงหม้อแปลงไฟฟ้าอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองหนองปรืองบประมาณ สี่ล้านสองหมื่นสามพันสองร้อย บาทเปลี่ยนเป็นโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและหม้อแปลงไฟฟ้าภายในสำนักงานเทศบาลเมืองหนองปรืองบประมาณ หกล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนโครงการที่สองนะคะเดิมคือโครงการพัฒนากลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปรือเป้าหมายสองร้อยคนในงบประมาณ เก้าแสน บาทเปลี่ยนเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปรือเป้าหมายสามร้อยห้าสิบคนงบประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท โดยพบว่าทั้งสองโครงการนะคะมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการต่างก็ยกมือเห็นชอบอนุมัติเปลี่ยนแปลงทั้งสองโครงการค่ะ
มาทางฝากฝั่งของเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยกันบ้างนะคะเขาได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบร้อยปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายมิตรชัยประกอบธรรมนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ยนำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กำนันผู้ใหญ่บ้านและพนักงานเทศบาลเข้าร่วมพิธีถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีถวายเป็นราชสักการะ สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้ทั้งสองข้างทางที่ยื่นออกมาบดบังหลอดไฟและทัศนียภาพเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณสำนักงานเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยและบริเวณถนนสายสังกะเปียวหนองแขวะและเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ต่อประสบกนิกรชาวไทยและความตระหนักให้ประชาชนในพื้นที่ดำเนินกิจกรรมร่วมกันค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะ ยี่สิบ กันยายนค่ะ เรียกว่าเป็นวันเยาวชนแห่งชาติด้วยนะคะ
ไปต่อที่เทศบาลตำบลหนองปลาไหลกันบ้างนะคะ ล่าสุดนี้เขาได้ส่งเสริมการผลิตแล้วก็การบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ รวมทั้งยังได้มีการพัฒนานะคะ การทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาขยะตกค้างสะสมค่ะ วันนี้ที่เทศบาลตำบลหนองปลาไหล นายสานุคุณนวลประโคน ปลัดเทศบาลตำบลหนองปลาไหล นำเหล่าบรรดาหัวหน้าส่วนราชการประชาชนภายในพื้นที่ ให้การต้อนรับนายยศพงษ์ลินทอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองปลาไหล ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยมีเหล่าบรรดาสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองปลาไหลเข้าร่วมพิจารณาในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ด้วยปัญหาขยะพลาสติกและโฟม ก่อให้เกิดปัญหาขยะสะสม เนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายยาวนานเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะคะ การปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน จึงเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุด ในการแก้ไขปัญหาด้วยการสร้างกลไกสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากนั้นนะคะคือการใช้สินค้าด้านการบริการที่มีการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้อง และการลดการปล่อยมลพิษ โดยการนำเอาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเข้ามาทดแทนค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์ เช่นพลาสติกและโฟม นอกจากนี้การลดปัญหาขยะตกค้างสะสม และการลดปริมาณขยะที่ปล่อยมลพิษแล้ว การใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติยังมีความเป็นอันตรายน้อยกว่าผลิตภัณฑ์จากการสังเคราะห์ด้วย ซึ่งปัจจุบันนะคะ บรรจุภัณฑ์หรือวัสดุต่างๆที่ทำมาจากธรรมชาติ อย่างเช่นถางมะพร้าว ผักตบชวา หญ้าแฝกและอื่นๆมีมากมายค่ะ โดยวัสดุเหล่านี้ต้องนำมาแปลสภาพก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ ดังนั้นนะคะ หากต้องการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้งาน จะต้องมีการแปรรูปเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสม ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนและนักเรียนในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหล มีความรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมและการผลิตการบริโภค ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างเครือข่ายประชาชนภายในพื้นที่ ในการทำกิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนค่ะ สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนภายในชุมชน มีส่วนร่วมในการลดการใช้ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกและโฟมและยังสนับสนุนในส่วนของการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการลดปริมาณขยะ และก่อให้เกิดพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าและประหยัด จนนำไปสู่การอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้ได้รับเกียรติจากศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่มาเป็นวิทยากรค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะคะ เพราะว่าจะดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ส่วนคราวนี้ค่ะเมืองพัทยานะคะมอบประกาศนียบัตรโครงการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพของนักเรียนในสังกัดเมืองพัทยาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งที่สาม ด้านการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาด้วยค่ะ วันนี้ที่วิทยาลัยเทคนิคพัทยา นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรโครงการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพของนักเรียนในสังกัดเมืองพัทยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งที่สาม ด้านการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพของนักเรียนโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยา เมืองพัทยาได้ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคพัทยาดำเนินการโครงการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นหลักสูตรระยะสั้น สี่สิบห้า ชั่วโมง จำนวน หก หลักสูตร ประกอบไปด้วย หลักสูตรภาษาจีนพื้นฐาน หลักสูตรโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปตัดต่อวิดีทัศน์ หลักสูตรงานบริการจักรยานยนต์ หลักสูตรซ่อมและติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน หลักสูตรมัคคุเทศก์ หลักสูตรหุ่นยนต์ เอ ไอ โดยนำนักเรียนผู้ผ่านการฝึกอบรมผู้ที่มีผลการเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ เข้าร่วมแสดงผลงานและฝึกประสบการณ์อาชีพ ตามหลักสูตรที่ตนเองได้เข้ารับการฝึกอบรม ผ่านกิจกรรมเราทำได้ครั้งที่สาม ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนเมืองพัทยา สอง เจริญราษฎร์อุทิศ ในการจัดโครงการดังกล่าวมีนักเรียนผู้ผ่านการฝึกอบรม ได้รับประกาศนียบัตรทั้ง หก หลักสูตร รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คนทั้งนี้หลังมอบประกาศนียบัตรเสร็จสิ้น ได้มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ความร่วมมือการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพ ของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาครั้งที่สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยมีแขกผู้มีเกียรติ หก ท่านร่วมลงนามประกอบไปด้วย นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา นายศิรเมธ พัชระอริยธร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพัทยาดร.ศิวัฒน์บุญเกิด รองปลัดเมืองพัทยา นายนพสิทธิ์ชานันนคร ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเมืองพัทยา นางนันทวรรณเที่ยงธรรม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพัทยาฝ่ายวิชาการ นายเรืองยศรัตนพงศ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพัทยาฝ่ายแผนงาน การร่วมลงนามในครั้งนี้ หลังจากที่มีพิธีลงนามเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ใกล้ถึงระยะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เด็กๆนะคะก็จะได้มีความรู้ใหม่ๆนะคะเพิ่มเติมจากความรู้ภายในห้องเรียนนะคะก็จะมีความรู้นอกห้องเรียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มพูนประสบการณ์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ต่อที่ข่าวของทางด้านเมืองพัทยานะคะได้มีการประชุมหารือเตรียมการจัดโครงการพัทยา Public Art Festival ค่ะทางนี้นะคะเพื่อมุ่งสู่สู่เมืองหลวง Creative City ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยา ดร.ศิวัฒน์บุญเกิน รองปลัดเมืองพัทยา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานศิลปวัฒนธรรมเมืองพัทยา เพื่อหารือแนวทางการเสริมสร้างภาพลักษณ์เมืองพัทยาในด้านศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ทั้งการจัดแสดงงานศิลปะ การออกแบบพื้นที่สาธารณะ การสนับสนุนศิลปิน รวมถึงการพัฒนากิจกรรมวัฒนธรรมร่วมสมัยให้มีความเข้มแข็ง ทั้งนี้ในที่ประชุมนะคะได้มีการหารือพิจารณาโครงการพัทยา Public Art Festival เพื่อให้เมืองพัทยาเป็นเมืองต้นแบบและเป็นเมืองหลวงด้าน Creative City ซึ่งที่ผ่านมานะคะทางคณะกรรมการได้ลงพื้นที่ทั่วเมืองพัทยาเพื่อวางแผนผังกำหนดพื้นที่และเส้นทางเทศกาลศิลปะแห่งเมืองพัทยาครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเทศกาลแสดงศิลปะและวัฒนธรรมแขนงต่างๆ กำหนดจัดทั่วเมืองพัทยาเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยการแสดงผลงานของศิลปินระดับประเทศและท้องถิ่น รวมไปถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาครัฐเอกชน สมาคม ชมรม ชุมชนภายในพื้นที่ และผู้ประกอบการท่องเที่ยว โดยคาดว่าจะเป็นเวทีสำคัญในการเผยแพร่ผลงานสร้างสรรค์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรมแก่เยาวชน ผู้ที่ชื่นชอบศิลปะ พร้อมทั้งยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของเมืองพัทยา เพื่อสร้างรายได้และความยั่งยืนแก่ท้องถิ่นต่อไปค่ะ นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะ นอกจากจะเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆด้วยค่ะ
ส่วนข่าวนี้ค่ะสวนนงนุชพัทยานะคะมีการเปิดพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนนะคะในด้านของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยามุ่งพัฒนาสวนเพื่อเป็นอาณาจักรแห่งแหล่งเรียนรู้ประกอบไปด้วยห้าด้านได้แก่สวนพฤกษศาสตร์สวนสัตว์ปูนปั้นศิลปวัฒนธรรมอาหารไทยและพระพุทธศาสนาเพื่อให้เด็กและเยาวชนรวมถึงนักท่องเที่ยวได้สัมผัสทั้งความรู้ศิลปวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนาไปพร้อมกัน ในด้านพระพุทธศาสนาสวนนงนุชได้จัดสร้างองค์แทนพระพุทธเจ้า จากหลายประเทศแล้วห้าองค์อาทิพระโพธิสัตว์กวนอิมพระศรีอริยเมตไตรวัดพงอึงซาจากเกาหลีใต้พระสังกัจจายพระพุทธรูปเลจุนเซจาจากพม่ารวมถึงพระพุทธรูปไดบุสุจากญี่ปุ่น เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เกิดความรู้สึกชอบและเมื่อเติบโตขึ้นมาจะเกิดความรักความงดงามของพระพุทธศาสนาจากทั่วโลก ขณะนี้กำลังก่อสร้างเพิ่มอีก สิบเอ็ด องค์ เสร็จแล้ว สาม องค์ได้แก่ พระพุทธรูป ดอเดนมา พระโจโวศากยมุนี และพระพุทธรูปแห่งบามียัน โดยจะทยอยเปิดให้ประชาชนเข้าชมและสักการะในเร็วๆนี้ สวนนงนุชพัทยาตั้งเป้าให้พื้นที่แห่งนี้เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และศูนย์เรียนรู้พระพุทธศาสนาระดับนานาชาติ เพื่อปลูกฝังให้เด็กศรัทธาในหลักคำสอนที่ถูกต้อง และทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ได้เห็นการรวบรวมองค์แทนพระพุทธศาสนาครั้งแรกจากทั่วโลกค่ะ เรียกว่ามีการจัดกิจกรรมกันอยู่ตลอดต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะสำหรับสวนนงนุชพัทยาค่ะมีการเปิดโซนใหม่ๆแล้วก็ให้ความรู้ได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจบางละมุงนะคะ ได้รับแจ้งค่ะว่ามีโจรนะคะ
อืม
สามคนนะคะ เข้าไปขโมยเรือสปีดโบ๊ทนะคะ
อืม
ที่มีมูลค่าสูงถึง สองล้านสองแสนบาทนะคะ ความยาวของเรือสปีดโบ๊ทลำนี้นะคะ สามสิบเจ็ด ฟุต หลังจากที่ได้รับแจ้งก็สืบหาเบาะแสนะคะ จนกระทั่งสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังอ้างนะคะว่าไม่ได้ขโมยค่ะ พันตำรวจเอกสลาวุฒินุชนาถผู้กำกับการสภ.บางละมุง พร้อมด้วยชุดสืบสวน จับกุมตัวผู้ต้องหาลักทรัพย์สามราย คือนายทรงยศอายุ สี่สิบห้า ปี นายณัฐวุฒิหรือยุทธอายุ สี่สิบห้า ปี และนายจักรพงศ์อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ ซึ่งล้วนเป็นผู้ประกอบการเรือนำเที่ยว ยึดของกลางเป็นเรือสปีดโบ๊ทขนาด สามสิบเจ็ด ฟุต เครื่องยนต์ สอง เครื่อง และรถกระบะโตโยต้า สี่ ประตู คดีนี้นะคะ เกิดจากเจ้าของโรงงานรีไซเคิลตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ได้เข้าแจ้งความเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน หลังจากเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ได้ถูกคนร้าย สาม คน ขับรถกระบะมาลากออกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม โดยมีภาพวงจรปิดนะคะ บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ ซึ่งเรือดังกล่าวนะคะ มีมูลค่ากว่า สองล้านสองแสนบาทค่ะ ต่อมาตำรวจได้ตามรอยจนพบเรือถูกนำไปทำสีใหม่ในอู่ย่านซอยเขาน้อย ซึ่งเจ้าของอู่นะคะ เผยว่าคนที่นำเรือมาบอกเพียงว่าเรือถูกยึดมาเพื่อหักหนี้ ไม่ทราบว่าเป็นของที่โจรกรรมมาค่ะ สุดท้ายนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปจับกุมทั้งสามคนได้ค่ะ โดยนายยุทธหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะคะ อ้างว่าไม่ได้ขโมย แต่เป็นการตกลงนำเรือไปขายจากการเจรจาซื้อขายกันกับเจ้าของโรงงาน อย่างไรก็ตามตำรวจยังไม่เชื่อ เพราะหลักฐานชัดเจนค่ะ ซึ่งในเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ให้ความยุติธรรมกันไป แต่ก็ต้องหาหลักฐานมาสู้กัน
อืมได้แล้วค่ะ นี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้นะคะ จากทีมข่าว Sophoncabletv พัทยาขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ช่วงนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามาพัทยาและอยากทานอาหารทะเลสดๆ ต้องที่นี่เลยจ้า ตลาดลานโพนาเกลือ ตลาดอาหารทะเลสดๆ ที่ใครเนี่ยเขาก็ต้องแวะนะครับ วันนี้เราพามาตะลุยตลาดนาเกลือโฉมใหม่กัน บอกเลยว่าสายซีฟู้ดนะต้อง love เขาจัดโซนใหม่ครับ ที่เนี่ยของสดมาก กุ้งหอยปูปลาสดแบบขึ้นจากเรือปุ๊บ มาถึงที่นี่ปั๊บ จะซื้อกลับบ้านก็ได้ หรือว่าจะให้เขาทำให้ แล้วนั่งทานมันตรงนี้ก็จัดได้เลยนะครับ เลือกซื้อของเสร็จก็มานั่งทานที่โซนติดทะเล วิวดี บรรยากาศดีสุด มานั่งทานกันริมทะเลแบบเนี้ย ฟังเสียงคลื่นดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆกันได้เลย ที่เนี่ยเขาเน้นความสะอาดแบบสุดๆครับ เดินทางสะดวกมาก เปิดแมปมาที่ตลาดลานโพนาเกลือกันได้เลย ที่จอดรถสะดวก มีอาคารจอดรถให้จอดกันได้อย่างสบายใจครับ ถ้าใครยังไม่มาถือว่าพลาดมากนะ ตลาดนาเกลือโฉมใหม่ สด ฟิน อินเทรนด์มาแล้วจะหลงรักจะบอกให้
เตรียมตัวพบกับสินค้าที่ตอบโจทย์ธุรกิจโรงแรมและบริการในงาน Supply to Hotel ทั้งข้าวไทยพรีเมียม กล้องวงจรปิด โซลาร์เซลล์ ชุดเครื่องนอนคุณภาพ เครื่องสแกนพาสปอร์ตล้ำสมัย เครื่องกำเนิดไอน้ำและระบบน้ำร้อน ผ้าปูโต๊ะ ผ้าขนหนู เครื่องชงกาแฟ เครื่องผสมวัตถุดิบ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ สุขภัณฑ์ พรมทอมือ เครื่องสกัดเย็นเพื่อสุขภาพ และอาหารทะเลแปรรูป Supply to Hotel แปดถึงเก้า กันยายนนี้ที่ Brighton Grand Hotel and Convention พัทยา ผู้ร่วมงานรับสิทธิ์ใช้งานเพจไทย .com ฟรี หนึ่ง ปีเต็ม นี่คือโอกาสในการสร้าง connection รังสรรค์ไอเดียใหม่เพื่อต่อยอดธุรกิจของคุณ supply to hotel com.
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ หนึ่ง ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยาเข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบ ซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จให้ขยายอายุความออกไปอีก หกสิบ วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
เพราะที่นี่ พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา